สวัสดีครับ สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ อาจารย์ชื่ออาจารย์ปองพลรักการงานครับนะครับ หรือว่าอาจารย์บอลนะครับปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งประธานสาขาวิชาวิศวกรรมพลังงานนะครับ ซึ่ง ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีนะครับ และยินดีต้อนรับกับนักศึกษาใหม่นะครับของคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมทุกคนเลยครับนะครับ ทั้งสายวิศวะและสายสถาปัตย์เลยนะครับ ในส่วนอาจารย์เนี่ยนะครับก็จะรับผิดชอบนะครับสอน ที่สาขาวิชาวิศวกรรมพลังงานนะครับในสายวิชาเกี่ยวกับการถ่ายเทความร้อนนะครับ วิชาเทอร์โมไดนามิกส์นะครับ วิชาการทำความเย็นและปรับอากาศนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีวิชาแนวพลังงานทดแทนครับนะครับ ก็คือวิชา เทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์และลมด้วยนะครับ ก็ เปิดเทอมคงได้เจอกันนะครับ คนดีที่ไม่ใช่พระ ก็เด็กวิศวะเนี่ยแหละครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์กังสดาลสกุลพงษ์มาลีนะคะ อาจารย์สาขาวิศวกรรมพลังงานค่ะ อาจารย์ก็จะสอนเกี่ยวกับวิชาพวกกลศาสตร์วิศวกรรม กลศาสตร์ของไหลนะคะ เรียนวิศวะอาจจะยาก แต่ถ้ามาเรียนกับอาจารย์ เรื่องยากก็เป็นเรื่องง่ายนะคะโอเคค่ะ
งานได้เยอะมากเลยเนี่ยดูสิ ดีมาก อ้าว สวัสดีค่ะ อาจารย์โบชลีดลอินยาศรีนะคะ สอน สาขาวิชาวิศวกรรมพลังงานค่ะ สอนเกี่ยวกับวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าด้วยนะคะ และก็การออกแบบระบบผลิตพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนค่ะ ไม่ใช่ทุกปลั๊กจะมีไฟ แต่ทุกห้องหัวใจเรามีคุณนะคะ
สวัสดีครับ พลังงานคือความมั่นคงของชาติ วิศวกรพลังงานมีความสำคัญกับทุกหน่วยงานครับ อาจารย์ชื่อเจิมธงปัฒนารักษ์อยู่สาขาวิศวกรรมพลังงานนะครับ ยินดีต้อนรับนักศึกษาพลังงานทุกคนนะครับ อาจารย์สอน dynamic ของระบบพลังงานนะครับ แล้วก็การควบคุมระบบพลังงาน ยินดีต้อนรับทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ดรจุติพรอินทนิน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สาขาของเรานะคะ สาขาวิศวกรรมพลังงานของเราเรียนเกี่ยวกับเทคโนโลยีการจัดการพลังงานและสิ่งแวดล้อมนะคะ ถ้าคุณเข้ามาเรียนเราก็จะได้เรียนเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Net Zero รวมทั้ง carbon neutral ต่างๆนะคะ เรียนรู้ผ่านประสบการณ์มาเรียนที่วิศวกรรมพลังงานของเรานะคะ แล้วเจอกันค่ะทุกคน
สวัสดีครับ ผมพี่จับนะครับ เป็นวิศวกรสาปฏิบัติการสาขาวิศวกรรมพลังงานนะครับ ที่ทำหน้าที่ดูแลคุรุภัณฑ์แล้วก็เครื่องมือของสาขานะครับ ถ้าน้องๆมีอะไรก็สามารถสอบถามพี่ได้ครับ แล้วเจอกันเปิดเทอมครับ